มียังนี่
น้ำมันเขาเหี่ย
อันนี้ได้
เขาเสื่องมี
เอาดูดู
อิงตามดอกไม้ได้แต่ว่าน้ำเพิงเดือนหานี่มันสิเข้มข้นกว่านี้
อ๋อ เนาะว้าคักอะไรนี่คือหอมแต่ว่านี่
เอาบรรยากาศเนาะ
เนาะ
ไปยินน้ำใช้เหตุที่คือ
อืมครั้งแรกในชีวิตกินเหล้านี่
โอ้ โอ้แม่น ตอนนี้เฮาไปป่าทุกคนนะโอ้ยยางขึ้นมาแต่ผู้นี่สองกิโลทุกคนเลยฮอดหลังผู้บัดนี้โอ้ย มื้อนี้นี่ฮอดอาณาบอนอยู่เฮานี่ครับแน่นอนเลยทุกคนเลยมื้อนี้ไปกับเบาเฮียงคนหากินนี่
สบายดีทุกคน ไปไปไปถูกไปหยางน้ำกัน
ไป ไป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  ไป อ่ะทุกคนเลย โอ้มื้อนี้นี่ถือว่ามื้อนี้นี่ถือว่าอากาศร้อนนะ เฮามาท่ามกลางแดดเลยนะมื้อนี้นะเอ้า เฮาเข้าป่ายุ่มกันอยู่หลายคนเต็มนะ โอ้ เอา มีอย่างแน่อยู่นี่นะ
โอ้ยสัมภาระหลายอย่าง
เออเอา
นี่มะเขือ
เออมาเครือกับไปน้ำ
อืม
เอา
นี่สิ่งที่จำเป็นเนี่ยขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวเฮานี่แหละ
เออ เขาเออเอาเอาเอาใส่
ใกล้สุกแล้วบ่
เอาบ่มีคนตีบ่
บ่มี
บ่มีคนตีแล้วเอานี่ตอกนะ อืมเออได้อยู่เนาะเอา
โอ้ย ไอ้เหี้ยงสร้างเก้า
เออโอ้ได้เสยโอ้ อ่าทุกคนเลย อยู่บ้านอยู่เฮือนหลายก็มีคักนะมีคักแต่มาป้าทุกคนเลยมาป้านี่เป็นสิ่งที่มักในชีวิตเลย <laughs> ไปเดินทางเข้าไปดิเลย เย้ ไปก็มีแต่เลขหนึ่งเลขสองดอกไปกัน <laughs> ดีกว่ายังแล้วนึงแน่ แน่ ขาก็ขึ้น ไปเฮ้ย ฮู้
เบิ่งบ่ได้ได้ค่าจับเครื่องนี่
ไป เออไปไปไปเฮ้ย อืม ฮึบ อ่าทุก อ่า เออเออ โอ้ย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  โอ้ย อืม เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
บ่มีมองไงมันแรง
เฮ็ดเฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ็ด ดีๆได้ดีๆได้ดีๆได้
แก้ว คนเดียวอะไรนี่คนเดียว
เหยียบเหยียบเหยียบ
เอ๊ะ โอ้ย อุ้ยไปไปโอ้ยงามเลย
ไปตรวจสอบต้นมังให้ก่อน บอกโตไปถาเลย
โอ้ทุกคนเนี่ยถ้าเฮาฮอดบอนนี่ค้ำแน่นอนเลยไปนี่ เพราะว่าเฮาออกมานี่แต่บ้านนี่ก็ถือว่าบ๊ายบายแล้วนะเพื่อเขาสิปีนภูขึ้นมาอีกนึกว่าปีนภูขึ้นมากะขี่รถไปตามซอกซอกแซกตามป่าอีกก็พอแห้งเพื่อสิฮอดนะ มื้อนี้นี่ฮอดค้ำแน่นอนฮอดที่ใหม่ฮอดอ่ะกดเอา คำเขาคำเขาได้ทุกคนบัดนี้นะอ่ะวันนี้เขาสิแวะเขานอนนี่นะ แวะเขาหาทีมงานเขาทีมงานเขามาก่อนได้สองคน แต่เขาท่าอยู่นี่ ฮะ เข้ามาในป่าเลยบัดนี้เขาป่าลึกเลยทุกคนเอ้ยบัดนี้
ปลากล้วย
มนไปมนไปเลยบัดนี้
ปลากล้วย
ป่าไม้ Dong Una เลยบัดนี้ เอา เอาฮอดได้ทุกคนเลยบัดนี้ฮอดได้ ฮอดบัดนี้มันเอาอยู่เลยบัดนี้ นี่ อ่าตุ๊ บนนอนพี่ลึกแท้อันนี้ ว้าว เอา ปาทุ ฮะใช่มื้อแรงกินยัง
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดโอ
เออ้
ยคือคักแท้ อันนี้อันกินนะอันต้อนรับนะมักวายนี่
อืม
มักวายขี้หนูนี่ อากู
นี่ได้เป็ดในกระสอบมา
โอ้คักแท้จ้ะ
โอ้เขียดกับกบก็มี
อืมเก็บกบก็มี
มาคำละเออ
เนี่ย อืม
พอได้กินเนาะ
เอากดซ้อมมันก่อนเพิ่น กินข้าวกับหยังพวกเป็ดว่าซั่นโอ้
เขียดว่าไม่ตัวนี้
อ๋อมีเขียดพร้อมนี่ มีเขียดเขียดตะโอดนี่ ปลาโต เอาอันนี้คือของกินเฮาตอนแรกๆนี่ นี่ นี่เป็ดเพิ่นเอามาแต่บ้าน <laughs> เออไม่ยังไม่ยังสิเนี่ย
จาน
ไม่ยังนี่
เอ้ยปลาคำลาเฮ็ดแล้ว
นี่ต้นมันกินบ่นี่
ผมมิว
ต้มเขียด
เบิ้งคำละ
ปลาโต
ต้มมีต้มน้ำทากินมีได้นี่
โอ้ กินยังเนี้ยอยู่ก่อนนี่ฮะ ฮะ
มีแต่เขียด
มีแต่เครียดเครียดเอาเอา
ว่าแล้วต้มน้ำทาว่าสิทาต้มมีกินแล้วว่าสิทาต้มเหีย
บ่ หานน้ำหมูห้องนี่บ่
แม่น หาไต่
อ๋อใต้เอาบ่
มากินลาบเป็ดไหน
น้ำผึ้งหมดนะ
โอ้ยเห็นขึ้นไกลๆมาถึง
แม่น ลองชิมเบิ่งน่ะ
อ๋อน้ำผึ้ง บ่บ่บ่ชิมก่อนก่อน
หมดเลย
มาชิมก่อน
ต้มน้ำทาครับบอกครับ
นี่เด้จอกหั้นเด้
บ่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 ชิมก่อน อืม
เฮ็ดออกบ่ไหลบัน
น้ำผึ้ง
สอบมันใครตีมาบัน
อือหือเฟิงอะไร กินก่อน อือห
ยำเด้อยำเด้อื
อ มียังนี่ให้กินโอ้
ต้มน้ำมาสิทากินต้มมี
หิวปะนั้นแต่เดี๋ยวนี้นะฮะ
โอ้ตาย
อามีมาตะบ้าน
ได้สั่งเพิ่น
อ๋อ
เลยต้มน้ำท้าเสียงรถมาแล้วก็
โจนมทา อ๋อก็เลยยกเลิก
มาป่ามาดงถ้าสิกินหมี่กินนั่นน่ะ
ปอ
โอ้
ต้องเสียฟอร์มเลยเนาะ
จะได้จังหวะ
ก็หาอยู่หากินแล้วเสียพร้อมในพานแล้วบอกเนาะ
โอ้ยตัวนี้ว่าไม่ทาเลยตัวมี
โอ้ อืมตัวเอาเอาเอาแต่บ่ได้กินดอกต้มมี่เนาะสิกินเป็ดเนาะ เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวผ่านเที่ยงพ้นกำลังกันมาหลังหากินมาหลัง
โอ้แม่เราให้
อ่า เนี่ยมาคอยแสงเนี่ย
สินฮ้อนสินมิน
โอ้อันนี้ซ้อนชิ้นห่อนชิ้นเม็นนั่นนี่คุณนี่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  โอ้เป็นต้มน้ำนี่เนาะ
ต้มน้ำปุ่น
ถอนคน ถอนคนในพานเฮียงว่า
ปลา ตัวนะเป็นต้มกินนะนี่นี่ต้มกินกาแฟมีจักอะไร
เชือดเลย เอาน้องเข้ามา
เฮ็ดโดแล้ว
นี่
บริการ
นี่
นี่นะซัดที่เฮามานี่
บอ ชุมโตนะลงทุนเอาเป็ดมาแต่บ้านเลย
เออ
อ๋อผมไปหากิน
โอ้ยอันนี้ยังน้อยเลยนี่ พี่ไก่แห่งเบิดจะไรตู้
อ๋อ โอ้
เรื่องผู้ฮะ
ปอสัตว์แถวนี้มีสัตว์อย่างแน่อยู่ในนี้เนี่ย
เอามิว
ก็มีทุกชนิด
แถวนี้ได้
แต่ต่างแต่ว่ามันอยากแคะ
นะ
เพราะว่ามันใกล้คน
จะแค่เนาะ
แม่น
อ๋อมันไกลคนเนาะเออ
มาทีมลงว่าบลายฮะในกล้องไม้กงนี่ใน
โถ
บางลั่วกระรอกกระแตมีเบิด
ทางรถข้างหน้า
มีมดเนาะ
เขาครับว่ามันมีโกดมาหัน
แม่น
อืมเข้าน่ะนึงเพื่อเฮาอยู่บ่นี่นะ
ปะ
โลดคันบ่
หนึ่งอยู่เดี๋ยว
ฮะ
ไปเสียจักกะที่ถือเพิ่น
มาอีก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันชุ่มมันอันหมอเฮียงก็เอามานำอยู่
นั้นเด่นโก
โอ้
น้ำผึ้งชื่อตัวเอาอยู่ใช่ปะ
พูดเอาอยู่ห้องในพานบนเฮียงเอาวาดนี่
อ๋อคักแล้วสิเสือ
อืม
อ้าวทุกคนเลย เฮาทาอยู่นี่นะเพราะว่า อ่าพันเฮียงกับอายเพิ่นสองคนนะหากินมาลำหลังกันได้แล้วก็เอามาสมทบกันอยู่นี่แต่ว่าที่แน่คือเป็ดนั้นทีมงานเฮามาก่อนแล้วก็สิลบคนกินมื้อนี้แหละเป็ดก็ได้เป็ดมาแต่บ้าน <laughs> น้ำนี่เอาอยู่ใช้น้ำนะ
นี่ห้องเนาะ
ห้องน้อยมีอยู่เนาะ
ขุดที่
น้ำมัน
อ๋อ
เขามานั่งข้างผม
ซึม
อ๋อขุดเอา
เดี๋ยวน้ำไม่ต้องลาย
น้ำครับอืม
น้ำค่ำอ๋อเอาเอาสันมียังนี่
น้ำมันเขาเหี่ย
อันนี้ได้
เขาเสื่องเมียแต่แต่เขาปาดใหม่ชื่อมองอันนั้นนี่เขากินเขากับผัวพ่อแม่ตอนไหนบู
น้ำมันก็เฮียบ่
มันหลายปีเลย
นี่ได้
อืม
จักปีแล้วน้ำมันนี่
ยังบ่ได้เฮ้ยใด
ฮะ
บางทีผู้จะปัวกินเขาว่าสองสามปีได้เลยเบิ่ง
อ๋อ ดมดมดูนี่
อ่ายังเชย
ฮะ
มั่วยังใช้ได้เลย
ใส่ได้แม่นเลยใส่ได้ไปยังน้ำมันไอ้สั่งเนาะ
บ่เฮ้ยเชย
ไอ้ซะอืม
โอ
แนะน้ำมันข้าวปุ้นก็มันสิใส่ได้มันบ่เฮ้ยง่ายเนาะ
้ อ๋อ โอ้
คันว่าน้ำมันเขาบ่ปุ้นได้
จักปีแล้วนี่
เพราะว่าได้ได้สองปีผู้จุดปัวกิน
จักปีแล้วนี่
อืม
พวกกระยำเลย้ย่างก็คือสิเบื่อรสชาติมันก็บ่
โอ เนาะ
กินแล้วก็ปกเนาะ
นี่ทุกคนเลย
ถ้าว่าเห็นก็ไม่นกเขาหันเฮ้ยก็บ่ได้ไป
มดนี่มันสิมา ตึกอันอาหารเฮาปุ๊บนี่ พอดีเฮาเอานี่มานี่เฮาเอา ยา ขีด เพื่อบ่ให้มดขึ้น เอานี่นี่นี่ได้ทุกคนได้
น้อยก็มาไปเบิ่งเลยกะ
นี่
อย่าบ่อยากหันหัวหน้าเพิ่นอยู่หันนี้
เห็นวันนี้ได้
โอ้ไปกะ
ทางนี้อีกนี่ นี่ นี่ เรียบร้อย พอนี่ทีมงานทำมาแล้วบัดนี้เอาลองเบิ่งแล้วบ่ทีมงานทำมาแล้วบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว
มาแน่นี่เนาะ
บ่ได้ยังบ่ได้ยังบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว
ฮึโคมตะพืดเลย
ฮะ
จะได้ได้จักเปะ นี่เด้เจ้าพาเราไปหาเยี่ยง
อืม ไปได้ ได้ยังนี่
ไป
เออ
รอเบิ่งทำเลมันซื่อๆเห็นเห็นเห็น
ฮะ เห็นเห็นบ่เห็นห้อยบ่ ไปหาทำเลไว้ซื้อบ่แล้วมือซับไปไหมบ่ได้นี่
แมนแมน
ไกลจากจุดนี้ไกลบ่
ประมาณสองกิโล
ตอนนี้เขาจูดนะ
สองกิโลหรือสาม
กูให้จุด
สอง
โอ้ยมันเป็นห้าบ่บัดนี้
โอ้ยใครเห็นเดียวหอยแล้วนี่
<laughs> กลายเป็นหาผู้ใด
จูดเราให้
มื้อนี้เขามีอาหารดีได้
ทุกคนจะไปพกบ่ได้พกแล้วก็
มีหยัง
เด้
จูดเลย
โอ
เผาเรียบร้อยแล้ว
้คักแล้ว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 นั่นนะ
คักแล้ว นี่ ยังสิไปอีบ่ได้กินข้าวยาในไปบ่
โอเคไปต่อ
เฮ้ยนี่ได้
ไปไปดอก
แล้ว แล้วเอาข้าวจี้พร้อม
ไปบ่ได้ผู้ไปตา
อ๋อเจ้าเจ้ามีอู่บ่ มีอู่เนาะ
วนรถมานี่
โอเคนอนนี้เนาะโอเคโอเคโอเค เอาดูดู
ยิงตามดอกไม้ได้แต่ว่าน้ำเพิงเดือนหานี่มันสิเข้มข้นกว่านี้
อ๋อ เนาะสีเขียวๆเออมันสีแดงๆ
แม่น จากเหลืองๆนี่
เหลืองๆเนาะ
อืมอืมอืม
อ๋อเบอร์ทันเข้มนั่นนี่เอาเอาให้เพิ่นจักนั้นดูเอาดู
คักได้
เออเป๊กน้ำผึ้งโอ้คอเหียบรถเจ้า อืม
ยาดี
เอาเอาเอาอ๋อปิดไม่พีกว่าเห็นมากะเออ อืม เฮ้เอาไว้ตู้เข้ามืออื่นบ่
โอ้ยเขาจีเด้อ
ยังก็
เนาะเอาตู้เข้าจี้โอเค
ว้าย
เอา
สร้างว่าแท้เนาะ
ไปเอายกใส่เลย เอา เราต้องเอาน้ำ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 ผึ้งยัดใส่ได้มันมันมันยังแซ่บ มันยังหอมเด้เอาใส่ เขาบ่ใส่หลายเด้อเด้อจะมันหวานเกินไป เอาใส่อีกเห็นว่ากะ
ใส่เลยเลยมาประจัก
เฮ็ด โอเคพ่อบัดนี้มาตัวใส่ข้างกะลี อืม
ไอ้จอดห้อยลาดตะเวไปหาเยี่ยงเขานวด
แล้วตัวน้ำดื่มมาเบิ่งหามันหนึ่ง น้ำดื่มมา
เบิ่งอืมเจ็ดคนนะนะ นะ เราบ่งน้ำผึ้งลูกก่อนเลยไอ้เอ้ยเนาะ เจ้าน่ะคักเลยเจ้าวันนี้นะ
อะไรเนาะ
โอ
เนี่ยเนาะบ่ได้ยังบ่แดงเนี่ย
้ นี่ โอ้คักเนาะ นี่โอเคเลยโอ้มัดสูงเนาะ ปอโต
บ่สู้แล้วเนี่ย
เพื่อไว้เนาะ เออเฮ็ดนี่เออเยี่ยมนี่ เดี๋ยวพอประทันหาคอยแถวนี้แหละคอยกันเลย บ่ยากดอกคนมีตกอืม
นอนที่เลยก็ได้
อืมมาที่ได้แล้ว แต่เฮาสิไปตักน้ำนั่นนี่ได้ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งบนบ่อน้ำที่เฮาใส่นะ เจ็ดแปดคน ใส่น้ำบ่อเดียวน้ำก็สิหมดว่าทีมงานเฮาเอานะไปเบิ่งก่อน จะมันสิได้หรือบ่ละน้ำก็เลย แต่ก็น้ำลายบ่แต่ก็นะ
แม่น
ใส่น้ำกินนะ ฮะ
นี่แหละต้มกิน
ต้มกินบ่ว้าน้ำกินเดา
ถามว่าเมื่อยก็คือว่า
ยังดีนะถ้าเอาน้ำมาแต่เฮือน อื
มันอึดน้ำยาม
อโต โทษโทษทุกคนเอ้ยนี่คือน้ำกินเดาเลยนะ หาหาต้มกินได้ ประหยัดกินแล้วนี่พี่น้อง พี่โตอยู่อีจักมื้อใช่นี่ใช่ ได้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 ควัดเอาเนาะ
แม่นสิสร้างขึ้นเดะ
เออได้ ได้ได้สาเอาได้สาเอา อ่าทุก
ปลาเลือกกินบ่ได้
ป้าทุกคนนะถ้าว่าเขาอยู่มุ่งนี้ต่อไปนะ คือจะยากเลยแหละน้ำมีจำกัดเลย น้ำแค่น้อยเดียวนึงได้ แต่ว่าต้มกินถ้าว่าอยากอยู่อีนะ ต้องได้ควัดลงเพื่อให้น้ำบ่อมันออกมานะ
อยู่ลุ่มมันก็มีแต่มันไกล
โอ้ หนึ่งกิโลจากนี้หาน้ำบ่อนที่บ่อใหญ่ๆนะมันไก่
เป็ดขวาอันนั้นพาดมอง
เป็ดไฟเป็ดม่วงมันเนี่ย
บ่เป็ดพัน
เป็ดมาจอด
หมดยอดเป็ดตัวบ่ โอ้ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
พอได้กินอยู่เป็ดนี่
โอ้
สนับสนุน โอ้ยเป็ดหาหกสิบ
อื
มันใต้ห้าบางอย่างนี่เนาะต้องเขาลงมาจะไทย
ม โอ้
มันใต้ลาย
โอ้ อะ มื้อนี้เนี่ยถือว่าได้
ค่อยได้ไปนะ
ขอบใจนำหมอจอดเลยมื้อนี้
ชุดใส่แต่กับอีนี่
ยังลายอยู่คนใหม่นี่แห้งกินลายอีก
อาหารป่าเฮาบ่ได้ อ่า
สิลงน้องป้ามองนี่ปลาใหญ่เพิ่นว่า
ว้าว
พากันดึงตีจนอะนะจนปวดบนสันหลังดึงเขาวง
เอาจนแบบอันนั้นบ่
ไปซื้อใบไม้วันนี้
อ้าว โอเค
ปัดป้าเทะๆบ่อยากสิยานอีหยัง เขาก็หลีกวังเขาพอแต่ว่า
อ้าวคักเลยวันนี้ทุกคนเลยเอา เฮ็ดอยู่ให้กิน เอา
เราเนี่ยอาการว่าไปเบิดมือป่ะ
อุ้ย
โอ้ยมาถึงเหรอ
เอา
สองสามโมง
บ่ไกลปานใด
เด้อันนี้มันของกับพ่อนะมีหมักแตงพร้อมนี่
พังเบิ้ง มามืออื่นนี่มันสิมีมาให้บางยังบ่แถวอาหารคันบ่มีก็จำเป็นไปอันนั้นแหละ
หมักแตงพร้อม เอานี่
บ่ได้สอบบ่ให้อีกแถว
อันนี้นี่ผักหอมเฮามันมีครบหมดเลยนะ
ยังคืนนั่นจะได้นั่งแทนกันนั่ง
ถือว่ายังโอเคอยู่แล้วนี่ใส่ได้โอ้หลายผักหอมมันทุกคนเลยโอ้โห นี่ ปิ้งหัวท่าบี เอา
ผักหอม
ผักหอมผักหอมมีพูดมีอยู่ไหน บ่ได้จะหอมได้
อืมเอา
ปลาผักหอมหอมมาเหลือเฟือแล้วเนาะ
นี่
อ๋อโธ่นี่ผักหอมหอมนี่ อันนี้นี่เมนูปาติคุกนี่ อาม่าเพื่อเสริม
แม่น
ย่านบ่หวาน
อยากประมาณ
จะเพื่อไว้เนาะ
อืม
เอาสัน
มื้อนี้ก็มาแหละมื้อนี้ฮะ
มาเลยนี่เอามาตะบาน
อืมมาแตะบ้าน มันค่อยพลาดเนี่ยมันเป็นบางช่องเดือนหลังค่อยพลาด
ปาโถ
พลาดอะไรหรอ
คักเลย
มันบ่มีเวลาขึ้นมา ลงไปแล้วก็
อันน่ะมาใส่อีก
พอดีสุกคัก
โอเค
เนาะ
ได้ได้ได้
เห็นค่ะ
อีกกินหนาที่มือผู้ใดเนาะลงกู
แต่ก็ว่าเขตเล่าคือกันแต่ว่ามันแป้นแน่น่ะมันบ่เข้ามอง
โอเค เอาตื่มใส่
เอาอยู่ดอกพอได้ยิงอยู่ดอกนิดหน่อยคือ
โอเค
คุณเฮาเห็น
สามสิบลิตรนี่มันล้านไป
มันยังนี่ โอ
ตีนไหม้
ตีนโอ้ยมันยังกระเดียมันยังสะดอกเอาตีนตีนตีนเอา
ได้สี่แสนไหน
แต่แล้วจังหวะเฮาต้องให้
เอาเอา นี่
เท่านั้นเพชรนะมั้ง
อ
จะตาตีมั้ง
ืม
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนเอ้ยมาสุกก็ได้มาในฮานะนี่
โอ้เฮ็ดละโงกเนาะ ออกเนาะ
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ยเห็นละโงกในผักคู่นี่
นี่
หลายครับมันออก
โอ้ว่ามันเยี่ยงกบในอีพ่อนี่กับอึ่งนี่เจ้าสิเอาอึ่ง
ทีมงานเฮานอนตามอัธยาศัยทุกคนเอ้ยนี่มวนเลย
อีพ่อเว้าว่า
นี่
อยู่แล้ว
กบ
เอาเข้าปรุงบ่ดิ
ว่าแต่คือเขาว่า
โอเคป่ะ
อยู่ห้องว่างๆก็บ่ได้เจ้าจับ
บ่แม่น
ปรุงบ่
งานเจ้าได้เช็ดลงมา
เอา
ด้านหินร้อนนะกบมันมาแต่
ในห้องเนาะ
เขาเขาเอิ้นมาอย่างนี้เฮ้ย
แท้
ไม่ได้เนาะ
ล้วนเอา
เนาะเขาสิบอกว่าคั่วกับบ่แม่น
ถามมาทนแบกบ่ คนพอเดิน
เนาะเอาก็คั่วซะไปเขาสิว่าลาบก็สิบ่แม่น เอา
เนาะ
นี่เฮาสิกินกับต้มได้ตัวนี้
แม่นแม่น กินข้าวกินโต๊ะบ่มีแก้วนี่เบิดเลย
นี่ หอมเป็นหอมเลยบัดนี้นี่
คิดแผน
ชูเอาเสียหัดหมอคือ หัดใส่ทงในเกี้ยว
โอ้
จะได้ในผ่าน
เอานี่
เฮาเอาอยู่
ห้องผู้บ่มีบ่มี
อะไรทุกคนเลยบัดนี้ได้ บอกเอาเพชรไปเลยเนาะพอดีพองามเอาสองบ่วงสองบ่วง
คันนี้หันเฮาอยู่เขตแถวทางอะไรยินแล้ววู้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 
นี่ อืม
บ่นี่นี่ได้ บักชีคาเฮา
โอ้
เอานี่
นี่
มาฮะ
เออ
เขาได้ได้เขาเรือนี้ลงไป
นี่
เออ
เอาเน้นความหอม
พาน้องมานี่ไปหาเลาะไล่ตะลุยดงแถวนี่นี่
ตอกเล็กกับผู้ใส่ แล้วห้อยถึงมาจากที่ทัวร์
อืม สัตว์ป่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่แต่กระจุยกระจายมีสไลด์ออกมาโล
โอ้โห
มืออื่นนี่
ป่าเตออันเบาๆนะคือเนาะเนาะ
โอ้ย
อ่าเบิ่งความเป็นจริงซะ
อืม
เอาเอาเอา
ใช่อยู่บ่สีเฮ้ย
เอา
เพิ่มสีอยู่บ่
นี่นะ สีใจหมอต้มอยู่ผู้
ฮะ
ลงหมอต้มบ่แห้ง
ลงแล้วบ่โอ้ย
นี่
ตัวอย่าคิดเลยว่าสิยอมเล็บ
เสียของเบิดเนาะ
เอาเอา
เอาตัวใหม่นะ
มีแต่ยอมดีแล้วพ่อ
ปลาคักอะไรนี่คือหอมแต่ว่านี่
เอา
เอา
พังเบิ่งมืออื่น
เตะดังตับตับ
เอาลองชิมมึงดู หืม
<laughs> มา
ชิมเบิ่งเพราะว่าเฮาเฮามีหูจักว่า
มาเบิดหรือว่าผู้
นี่บ่แม่นเขาซอยใส่แล้วบ่
มันมีพ่อยัง
นี่นะ
คัดว่าพ่อตื้มฮะ
คักเลยได้ คักเลย
โอ้ สัน
เป๊ะๆเลย
บ่ะเข้าท้าได้เขาปรุงเนาะ
อืม
บ่เป็นผู้บ่นี่นั่นนี่มองเฮาดังไฟเฮียง
เอามื้อนี้นี่ กินอาหารมาแต่บ้านก่อนทุกคนเลย จังกินเนื้อมื้ออื่นถ้าเป็นไปได้ถ้ามี เครื่องผักผักบัวผักหอมมันนี่ถือบอกครบสุดเลยนะ ถือว่าเอามาหลายเอาเป็นหากมาเลยนะนี่จนว่ากระเป๋าก้นเอาส่วนมัน <laughs> นะนี่ นี่โอ้คักเลยนะนี่ เอาผมเป็นอย่างดอกมืออื่นเด้อกูสิบอกสูเด้อนี่ บักแดง กูเพิ่งสูได้มืออื่นเด้อสี่ท่าโตแล้วมืออื่นนี่ <laughs> ปลาเป็นแผ่นคักลิ้นเลือดเนาะ
หึงหยัง
อืม
บ่แล้วหมูชูนี่
อุ้ยฮ้อน
เอา เอาเฮ็ดยังอี้ซะแล้วนะ
ต่อไฟ
ต่อไฟว้าไฟขึ้นคักเลยพุ่น พุ่น <laughs>
เอาแปะ
โอเค เฮ็ด นี่ เอ้า
ก็ทีมสโคปหมูซะเนาะ
นี่ <laughs> เอา
วันกลางปฏิโต
โอ้บอลเขากินข้าวนี่กัน เกิดจีบคักมาเลยเนาะ
มามาเอาเขาใส่ละเขาต้นเล็ก
เอาเอาทำไม
เขาในท้องเราที่ในท้องอะไรสิ
เอา
หลายอยู่นะเขา
ว้าวเขาเย็นมากินก่อน
เขาเย็นกินก่อน
มามามาเข้านี่เขาเขาเจ้านึงเพื่ออยู่นะ
เขาเขาเย็นหันท้าว่านะกับป้าให้นี้
ใช้ตรงน้ำจะเทลงไม้เด้อตรงน้ำมันกระตุกจะเอาได้ได้ถุงจ้ะ ถุงไข่
โอ้ยทอกใส่เลยนะ ทอกใส่เลย นี่ เยี่ยม
ฮะ
นี่เออเยี่ยมเอา
มะเขือแหละ
นี่เอานี่ บ้า
มาคำก็เลยบ่เห็นผักนุ่มยะป้องน้อยนะตะปูน้อย
เอา แม่นปองน้อยนี่
เอาได้จอเขาได้จอ
ปอมผมมีไปเบิ้งกันเนาะ ไม่เลย ขิวเลย อืมเอา
ยาลูกก้อน
อืม
บวงนั่นอยู่ดอกบวง
มีช่องมีช่องอันนั้นเขาบ่ เขามีช่องทงเลยเขา
ผ่านบ่
อืม
หรือว่าเล่นผ่าน
โอ
เด้อเด้อขออนุญาต้บาดคำ
ผ่าน
อ๋อโทษบัดนี้
มะเขือเขาบ่ล้างเนาะเอาเสร็จไปเสร็จมัน
มาล้างเนาะมาล้างหมดเลยแหละ
อย่าช่วยกันเด้อ
มะเขือเจ้าเองบ่ปลูก
อืม
บ่
อืม
โอ้ใหญ่ๆเนาะ
นี่
แม่นบ่คือมัดยางกระตื้อไว้
เออผมมีความมั่นใจนี่
คือแท้
ช่วย
เฮ็ด
เลือดมันนอนในผ่านเนาะ
โอ้ยอยู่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 
บ่ช่วยบ่เลือด
โอ้ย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 
โอ้ยฮ้อน
เอาเลย
นี่
ฮ้อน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 
นะใส่
ฮอนเอาเอานี่
หัวโปรตีนพอบาท
เลย ไอ้เยอะเลยแหละ
ลงลงลง
ป่า
โอ้อาก่อนข้างสีโซลบอนนั่นนี่ทุกคนเลยหิวเข้า
เออเอา
อาพาจิตเจ้าเอาเอาเลย อืมมึงนั้นมัน
มันบ่
เอา
เฮสิได้
จ้องคนว่าบ่ดึงออกมาอีก
เขาใหญ่เลย
เอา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 มายังวะ
นี่
แย่กันนะจับเอาให้อีกเขา
อืม
อยากเหนียวในได้เขาตัวนะ
หืม
มา
เอามาผิดเป็นถุงหนึ่งตัวนี้
ใช่เลยเจียว
เย็นนะ
เอา
เอา
เรียกเจียวทุ่งเลยเอามีแต่เอาไหนมาใส่
นี่ อ๋อตัว
นี่เจียวชนิดนี่
เจียวปะเนี่ย
เออแมนแมน
เออแจว
โอ้
ปอ
แจวปลาแดกนะแจวปลาแดกตำ
ตัว
เอานี่ลงสนิทก็ได้นี่ลงสนิทเลย
กินอันนี้เมื่อจังเมื่อวันนี้นะ
พอแล้วว่าลวกมะเขือพอมิว
ปู้ทุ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 เอานี่
อ๋อ
ลำวงสารวัน
ว่าว่า
นี่เอาพักก่อนเนาะอาจารย์
เพื่อนกินข้าวนี่มันมาอันนั้นเนาะ
เอา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อยู่ได้เลย
กินอากันเด้อ
อืม
สวย
โอ้
กินแล้ว
จำเนี่ย
หืม
ก็โศกก็มานได้
ให้น้องลูกหลานมากินอากันแต่คนบักซาเนี่ย
นายพันนายพันใหญ่ไปจำเนี่ย
อืม เอิ้นกินน้ำกันโลด
โอ้ตากออกมาลายโผล่ได้เจียวนี่
เอิ้นมาแล้ว
อืมไล่ก็
ใช่เลย
เจ้ายังเจ้าขี้ปลาไปเลยนะ
ดี
หมอเตียว
เจียวพริกดิบ
เจียวพริกดิบตำใส่ผักบัว
ปลาแดก อืม
อืม
อ๋อ
คืออยู่
ตำใส่โคกตำใส่โคก
ใส่ปลาแดกตอน
ปอทุ คักเนาะ
ปิ้งป้าเนาะ
เบิ้งลุยก่อนมาดิ
อืมสีฟ้า
เอามามาเจ้าที่เจ้าทานก็ได้
มา
กินน้ำกันนี่แหละ
เฮ็ดบาทเบิ้ง
กินน้ำกันกินร่วมกันมันจะม่วน
กินให้สุกให้งานได้เลย
อืม พักไว้แจวกันดู
เฮ็ดนี่ยังบ่สู่พวกไก่พันธุ์กับไก่ง่วงเด้อมันบ่ได้มีอ้ายขึ้นเนาะ
คักเนาะ
เออบ่มีอ้าย
หักโง่อัน
บ่
มา
เป็ดจักโดจอด
ห่วยลายเห็นแหล้ว
อ๋ออันนี้อาม่าตัวเดียวเนาะ
เออ
สองร้อยป้ายจัดว่ะ
อืม
บ่เทิงเนาะ
อันนี้ต้นบีกระทิง ใบบีกระทิง ลองก่อน
เดี๋ยวพลาด
เดี๋ยวข้างคมจะคมยังไง
อืมผมขมนิดนึง
คมมันหวานเนาะ
อืม ขม อย่างถ้าเป็นร่นไฟอาจจะหอมนะ
ต้มเขียดชุดหนึ่งกี่แล้วพอดีเรายินเสียงรถว่าจะมาต้มน้ำทาต้มมีแล้ว
อืมตัวใหญ่
สั่งเพื่อนมีขึ้นมา
ลูกค้ากะลีผู้ที่คมอำลำนะ
ต้องกินหมูไหมกินแบบผู้ดีแต่กินแบบ เยอะเลยหล่อนะทุกคนเลย กินคือหมูขึ้นมากิน
บ่อยากได้ลงเพื่อมือตบกัน
ติดดินติดหญ้าบ่เฮากิน
เสียงจับจับคือหมูกิน เห็นยังก็
เรากินเหมือนหมู
คนเรากินเหมือนหมูจุ๊บตับจุ๊บตับจุ๊บตับ มันแซ่บ
โอ้ยบาดเขา
โอ้กิน
แม่นบ่
บาดเขาไปกิน
เนาะ
อืม
แข่งกันให้สิเว้าอีหยัง
แม่นกินผู้ดี อืม
เนาะ
อืม
แล้วกินให้มาถึงรสชาติถึงผู้เฮ็ดแล้วก็
หมูกินแซ่บได้หมูมันกินน่ะอืม
โอ้แม่นเลยกินเป็นหมูหมูกินนะแม่นแซ่บเลยเขากิน
อืม
ไม่จะกินแบบยอมๆกินแบบคือบ่เต็มใจเขาเต็มใจจับไป
อืม บ่แซ่บ
<laughs> เอาใหญ่ด้วย บองน้ำผึ้งครับนี่เอาแม่จะโตมา เอาเอา
ยา
อืม
อายุวัฒนะได้นี่
นี่ได้เอา
กินแล้วนี่ลงลงสาร
ลองพ่อหา
โอ้ยให้คนบ่กินเหล้ายาย
มากินหน่อยดิ
กิน บ่เอาบรรยากาศแต่เฮาเฮาผ่านเด้อเฮาบ่กินเด้อ
เอาบรรยากาศเนาะ
อ๋อ
กันยินน้ำใช้เฮ็ดที่ก็คือ
อืมครั้งแรกในชีวิตกินเหล้านี่
โอ้ โอ้แม่นบ่เนาะ
กินอยู่ กินอยู่ป่าตีกับแงกในชีวิตนี่
เออกินอยู่ป้า
เนื้อกินอยู่ป่านี่แหละ
บัดเมาเมื่อไปแต่บ้านจนหัวน้องแชร์ก็หัวจนยังบ่ทันรวงเมา
ลง
หืม
ลงเมื่อบ้านกินเบียร์
ตอนกินซะมืออะ โย
เด้
เอามันบ่พอ
เออเมาอันนั้นนี่
เออเอาเอากิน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 
อะไร
เด้
อย่าอยู่ เพิ่งก็เบี้ยอีกเมาเบี้ยร้านในมือ
หาเด้อทุกคนนะเฮาขอกินข้าวกินน้ำก่อนมาดิ
เนาะ
เอา นี่ทุกคนเบิ้งทีมงานเฮานอนนี่ คักเลยนี่ นี่ <laughs> เอาเด้เอาเอาเข้าให้ซุ่มนี้แล้วบัดนี้เอา
ไปกับตีนะนี่รอตามห้องมาตามโดดแม่งไตเครือโต
กินเต็มที่ชู มื้ออื่นเนี่ย เพิ่งชูเด้อ นี่
มันโดดใส่จอดขึ้น
นี่เอากิน โอเคโอ้กินจำน้ำซุปปุปาโถ
โอ้หาคนยาขึ้นเดี๋ยวขึ้น เต็มสอบมันยิ่งขึ้น
นี่
นี่
เบิดแล้วบ่
เอา
ยังยังตัวไรอีก
ยังยังตัวนึงตัวนึง
มันใส่ลูกหวานยิ่ง
ยังตัวนึง
เบิดเลยเนาะ
สบาย
แต่ก็ว่ามาสี่ตัว
ยังอีมุมเลยอีหุ่ม
ยัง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 
อีมุมเลย
แล้วบักไล่อันนี้
เดี๋ยว
ยังบักไล่บ่เห็น
มันกับ
นี่
บางคืนมันเขา
แม่นเมื่อแล้วบ่เฮ้ย
เอา
มาละ
บอยอยู่รถผู้ขยันโอ้
ไล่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 
เอา
หาดีฮะอยู่ป่า
คงจอดกับคู่เลย
เด้
มันย่าน
คู่จังไดเฮาบ่ได้ยังกับเฮานี่
โอ้มันยานบักจอด ว่าแต่เห็นกันยิ่งแขวจะกันโหลดเออ
เอาแล้วทุกคนนะมันนี่พากันรับนอนแล้ว
อยู่ตั้งแต่
ใหญ่อยู่เที่ยงเลยยังเฮาเลย
มันนี่พักผ่อนตามเอาใจใส่ทุกคนนะมันนี่
มันเป็นแบบอีพ่อเว่านะมันหูว่าผู้ใด
ผู้อูอยู่ ตามต้นไม้เลยนะนี่
คนร้ายคนอันนั้นคนดีนะ
อ่ะทุกคนนะวันนี้เฮานอนรับพักผ่อนก่อน
แฮ่ เอาเมื่อแต่เที่ยงได้มาตัวนี้เนี่ยเพิ่นอ่ะขอตีเพิ่น
ขอบมกกับเจอที่ตามมื้อเช้าจะพบกันไหมกินไปเลยกันเด็กทุกคนเลยบ๊ายบายทุกคน